สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับคุณครูตะนะคะ เด็กๆ วันนี้ครูตะจะมาจัดกิจกรรมหน่วยชุมชนน่าอยู่นะคะลูกสาระการเรียนรู้ในวันนี้ก็คือ การดูแลรักษาสาธารณสมบัติในชุมชนนะคะลูกก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหานะคะเด็กๆนะคะ เรามาฟังเพลงกันก่อนนะคะ แป๊บนึงนะคะ
บ้านฉันอยู่ในชุมชน ทุกทุกคนเป็นมิตรต่อกัน เรารักชุมชนของฉัน เพื่อนบ้านแบ่งปัน น้ำใจไมตรี ร่วมแรงร่วมใจรักษา ความสะอาดพาชุมชนงามดี โจรผู้ร้ายก็ไม่มี ชุมชนฉันดี มีสุขจริงเอ่ย บ้านฉันอยู่ในชุมชน ทุกทุกคนเป็นมิตรต่อกัน เรารักชุมชนของฉัน เพื่อนบ้านแบ่งปัน น้ำใจไมตรี ร่วมแรงร่วมใจรักษา ความสะอาดพาชุมชนงามดี โจรผู้ร้ายก็ไม่มี ชุมชนฉันนี้ มีสุขจริงเอ่ย
จบแล้วนะคะเด็กๆนะคะ เห็นไหมคะ เพลงก็จบไปแล้วนะคะลูก ในเพลงเขาก็บอกว่าบ้านฉันอยู่ในชุมชนนะคะ การอยู่ในชุมชน มันก็ต้องมี สถานที่สิ่งของที่เป็นสมบัติส่วนรวมที่เราใช้ร่วมกันใช่ไหมคะ แล้วก็บอกว่าก็ต้องมีการดูแลรักษาสิ่งของหรือสถานที่ที่เราใช้ร่วมกันนะให้อยู่ในสภาพที่ดีน่าใช้และก็สะอาดใช่ไหมคะลูก ทีนี้เรามาดูสิคะว่า สถานที่และสิ่งของที่เป็นสมบัติส่วนรวมที่เราใช้ด้วยกันเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะ เด็กๆเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้เป็นอะไรคะลูกหน่วยชุมชนน่าอยู่ของเรา การดูแลสาธารณสมบัติที่ใช้ร่วมกันในชุมชน หรือเป็นการดูแลรักษาสมบัติ สิ่งของหรือสถานที่ที่เราใช้ร่วมกันที่อยู่ในชุมชนของเรา เห็นไหมคะคลองเนี่ยคลองก็เป็นสมบัติส่วนรวมที่จะต้องดูแลรักษา ไม่ให้เด็กๆทิ้งอะไรลงในแม่น้ำลำคลองนะคะเพราะจะทำให้แม่น้ำลำคลองทำไม เน่าเสียและทำให้ สิ่งที่มีชีวิตที่อาศัยอยู่ในคลองใช่ไหมคะ ตาย เสียชีวิต แล้วก็ทำให้น้ำทำไมส่งกลิ่นเหม็นแล้วสัตว์ สิ่งที่มีชีวิตในคลองก็จะ ตายหมดเลยนะคะลูกเห็นไหม แล้วก็ชายหาดทะเลก็เป็นสมบัติส่วนรวมหรือเป็นสิ่งของเป็นสถานที่ที่เราใช้ร่วมกันเวลาเด็กๆไปเที่ยวทะเลเด็กๆเห็นชายหาดที่สกปรกเด็กๆมีความรู้สึกยังไงคะน่าลงไปเดินเล่นไหมนะคะไม่น่าลงไปเดินเล่นใช่ไหมคะถ้าไปเจอชายหาด ที่ทะเลที่มันสะอาดไม่มีขยะเลยเราก็น่าไปเดินเล่นใช่ไหมคะฉะนั้นชายหาดที่ทะเล ถ้าจะสะอาด มันขึ้นอยู่กับใครคะลูกขึ้นอยู่กับพวกเราใช่ไหมคะนะคะเพราะมันเป็นสถานที่เป็นสมบัติส่วนรวมที่เราใช้ด้วยกันใช้ร่วมกันฉะนั้นเราก็ต้องดูแลรักษาให้สถานที่อันเนี้ยสะอาดแล้วก็น่าไปเที่ยวน่าไปเดินเล่นใช่ไหมคะลูกวัดก็เหมือนกันเห็นไหมคะวัดเห็นไหมวัดก็เป็นนะเป็นสาธารณสมบัติที่เราใช้ร่วมกันใช้ด้วยกันเวลาเด็กๆไปวัดเห็นไหมเด็กๆเห็นวัดสะอาดนะปราศจากขยะ นะคะเราก็น่า ไปเที่ยววัดนะคะ แล้วถ้าวัด ที่เป็นสถานที่ที่เราใช้ด้วยกันใช้ร่วมกันเป็น สาธารณสมบัติในชุมชนของเราที่เราใช้ร่วมกันเนี่ย ไม่สะอาดมีขยะเต็มเลยเด็กๆจะรู้สึกยังไงคะ สงสารพระใช่ไหมคะพระต้องมาทำเองฉะนั้น ถ้าวัดเป็นวัดที่อยู่ในใกล้ เป็นวัดที่อยู่ในชุมชนของเราเราก็ต้องทำไมคะช่วยกันดูแลใช่ไหมคะลูกไปช่วยพระฟาดเช็ดถูล้างทำความสะอาดนะคะลูก มันก็ทำให้ นะวัดน่าอยู่นะและน่าเข้าไป นะคะลูกอันนี้ก็เหมือนกันชายหาดเห็นไหมชายหาดทะเลเนี่ยเห็นไหมมีการเก็บ รักษาดูแลความสะอาดชายหาดไม่ให้มันสกปรกไม่ให้มีขยะนะคะให้หน้าไปเดินเที่ยวเดินเล่นนะคะนี่เห็นไหมเด็กๆเห็นไหม นะคะเมื่อก่อนคุณครูมีกิจกรรมเรียนรู้นอกห้องเรียนพาเด็กๆไปทัศนศึกษา ก่อนที่จะมีโรคโควิดระบาดคุณครูก็พาเด็กไปเที่ยวทะเลนะคะแล้วเด็กๆเขาก็มีจิตอาสาช่วยกันเก็บขยะ ตรงชายหาดให้มันสะอาดเห็นไหมคะทีนี้มาดูภาพต่อไปนะคะลูกเห็นไหมชายหาดก็เป็นสถานที่ที่เราใช้ร่วมกันหรือเป็นสาธารณสมบัติที่อยู่ในชุมชนของเรานะคะลูกเดี๋ยวเรามาดูภาพต่อไปนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะลูกการดูแลรักษานะสาธารณสมบัติที่เราใช้ร่วมกันในชุมชนก็คือห้องสมุด ห้องสมุดก็เป็นชุมชนหนึ่ง นะคะที่เป็นสถานที่ที่เราใช้ร่วมกันใช่ไหมคะฉะนั้นห้องสมุดก็ต้องสะอาดนะปราศจากเชื้อโรคนะเวลาเราเข้าไปมันจะได้ปลอดโปร่งมีอากาศที่ทำไมคะรู้สึกสะอาดหนังสือทุกเล่มก็ต้องไม่มีฝุ่นเกาะใช่ไหมโต๊ะที่เราเข้าไปนั่งอ่านนะคะก็ต้องไม่มีฝุ่นเห็นไหมก็มีการทำความสะอาดเช็ดถูนะให้ห้องสมุดของเรา น่าอะไรคะน่าเข้าไปนั่งอ่านหนังสือแล้วได้กลิ่นสะอาดนะคะลูกต่อไป เห็นไหมการดูแลรักษาห้องน้ำนะเช่นเราไปวัด หรือไปห้องสมุดมันก็จะมีห้องน้ำที่เป็นสถานที่ส่วนรวมที่เราใช้ด้วยกันใช่ไหมคะเราก็ต้องมีหน้าที่ช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดนะคะ เวลาเราไปใช้ในห้องน้ำเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องกดล้างให้สะอาดอย่าทิ้งรอยสิ่งสกปรกเอาไว้หรือเวลาเรา ไปใช้ในห้องน้ำก็อย่านำสิ่งที่ไปขีดเขียนบนฝาผนังของห้องน้ำ ห้ามใช้สีอะไรไปขีดเขียนทำให้ห้องน้ำสกปรกใช่ไหมคะลูก เป็นการดูแลรักษาสถานที่ที่เราใช้ร่วมกันในชุมชนนะคะถ้าเด็กๆใช้ ห้องน้ำที่ถูกวิธีนะคะใช้แล้วเราก็กดให้เรียบร้อยแล้วก็ไม่นำอะไรที่มันไปขีด เขียนบนฝาผนังห้องน้ำเด็กๆก็ทำถูกแล้วก็น่ารักแล้วนะคะลูก ดูภาพต่อไปเห็นไหมคะอันนี้โรงเรียนของเราก็เป็น สถานที่ที่เราใช้ร่วมกันหรือเป็นสมบัติที่เราใช้ร่วมกันใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็ต้องมาดูแลรักษาความสะอาดจะเป็นบนถนนบริเวณโรงเรียนหรือในห้องเรียนของเราก็ต้องสะอาดนะคะโต๊ะนั่งเรียนของเราก็ต้องสะอาดนะคะพื้น ห้องเรียนของเราก็ต้องสะอาดแล้วก็ต้องฝาดเช็ดถูอย่าให้มีฝุ่น ให้มันมีอากาศปลอดโปร่งและบริสุทธิ์ใช่ไหมคะลูกทีนี้ห้องเรียนของเราจะสะอาดบริเวณของเราจะสะอาดบริเวณโรงเรียนของเราจะสะอาดเราต้องทำไงเราก็ต้องช่วยกันดูแลรักษาใช่ไหมคะอันนี้น่ารักมากเลยเห็นไหมเนี่ยพี่ๆเขาช่วยกันทำความสะอาดบริเวณถนนรอบบริเวณโรงเรียนของเราเห็นไหมคะดูภาพต่อไปนะคะเห็นไหมภาพนี้ก็เป็นภาพการดูแลรักษาสวนสุขภาพหรือสวนการออกกำลังกายที่เป็นสถานที่ที่เราใช้ร่วมกันใช่ไหมคะลูกเห็นไหมจิตอาสาเนี่ยเขาไปเช็ดเครื่องออกกำลังกายทุกอันเลยให้มันสะอาดให้อยู่ในสภาพที่ดีพร้อมที่จะใช้งานเห็นไหมไปฝาดถูทำความสะอาดพื้นนะให้พร้อมที่เราไปใช้งานหน้าออก กำลังกายใช่ไหมคะน่าใช้เห็นไหมแล้วเครื่องออกกำลังกายชิ้นไหนที่มันผุมันพังเขาก็จะนำออกไปไม่ให้เราใช้ถ้าเราใช้แล้วเราก็จะเกิดอุบัติเหตุต่อตัวเราใช่ไหมคะเครื่องการออกกำลังกายต้องอยู่ในสภาพดีที่น่าใช้ใช่ไหมลูกเห็นไหมเนี่ยเขาก็ไปช่วยกันทำความสะอาดเห็นไหมคะแล้วเครื่องออกกำลังกายในชุมชนของหนูของเด็กๆล่ะสะอาดแบบนี้หรือเปล่านะคะมีนะคะมีพวกเราไปช่วยกันทำความสะอาดแบบนี้ไหมเด็กๆต้องทำไมคะต้องไปช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดนะลูกนะคะสวนสุขภาพของเราจะได้อยู่กับเราตลอดไปเราจะได้ ใช่ไหมคะไปออกกำลังกายทุกวันไงคะดูภาพต่อไปนะคะ ภาพนี้ก็เหมือนกันถนนหน้าบ้านของเราไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่งเป็นสถานที่ที่เราใช้ร่วมกันเป็นสาธารณสมบัติที่เราใช้ร่วมกันนะคะฉะนั้นถนนที่เราใช้ที่อยู่หน้าบ้านของเราเราก็ต้องช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดนะโดยการเอาน้ำมาฉีดมาล้างนะคะฝาดถูอย่าให้มีคราบน้ำมันอย่าให้มีคราบสิ่งสกปรกอยู่บนถนนของเราใช่ไหมคะลูกเห็นไหมเนี่ยคะเห็นไหมชาวบ้านเนี่ยที่เขาอยู่ในชุมชนเนี่ยนะเขามาฝาดล้างทำความสะอาดถนนของเราให้น่าทำไมให้น่ามองให้น่าใช้นะคะ ดูภาพต่อไปนะคะเด็กๆภาพนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมดูไหมเห็นดูคลองไหมคะคลองก็เป็นสถานที่ที่เราใช้ร่วมกันเป็นสาธารณสมบัติ ที่ใช้ร่วมกันเราก็ต้องดูแลรักษาใช่ไหมคะแต่คลองอันเนี้ยทำไมคะเด็กๆดูสิสกปรกไหม มีผู้คนทิ้งทุกอย่างลงไปในแม่น้ำลำคลองแล้วมันก็ทำให้แม่น้ำของเราทำไมคะเกิดเน่าเสียสิ่งที่มีชีวิตที่อยู่ในคลองก็เกิดตายนะคะอ๋อตายแล้วเราก็ไม่สามารถไปจับกุ้งปูปลาในคลองมารับประทานได้เพราะผู้คนในชุมชนเอาสิ่งที่สกปรกไปทิ้งในแม่น้ำลำคลองเห็นไหมคะทำให้คลองของเราสกปรก มีอะไรลอยตายมาเยอะแยะเลยทำให้ทำไม มีกลิ่นไม่ดีใช่ไหมคะลูกของของเราก็ไม่สะอาดนะคะ ไม่สะอาดฉะนั้นเราก็ต้องดูแลรักษาคลองของเราให้สะอาดห้ามทิ้งขยะลงในแม่น้ำลำคลองนะคะถ้าดูสิคะภาพสกปรกที่คลองเป็นแบบนี้เห็นไหมเด็กๆน่ามองไหมเด็กๆรู้สึกยังไงคะพอเห็นภาพคลองของเราที่ใช้ร่วมกันและสกปรกแบบนี้ทีนี้มาดูภาพที่คลองที่สะอาดเห็นไหมคะ เห็นไหมนี่เห็นไหมคลองที่สะอาดเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ย นะคะ มีประชาชนหรือจิตอาสาเนี่ยเข้ามาช่วยทำความสะอาดคลองของเราเนี่ยให้สะอาดเนี่ยเห็นไหมเนี่ยคลองเนี่ยเห็นไหมจะต้องไม่มีเศษขยะ ไม่ต้องมีเศษจะต้องไม่มีเศษขยะสิ่งปฏิกูลนะคะลอยในคลองลอยในแม่น้ำเห็นไหมต้องช่วยกันรักษาคลองให้สะอาดนะคะเมื่อคลองสะอาดแล้วนะคะเราก็จะมีอะไรคะอากาศที่บริสุทธิ์ปลอดโปร่งนะคะไม่มีกลิ่นเน่าเหม็นนะคะลูกอ่ะต่อไปดูภาพต่อไปนะคะ เด็กๆคะจบแล้วนะคะลูกจบแล้วนะคะ จบแล้วเห็นไหมคะเด็กๆการที่เราดูแลรักษาสถานที่หรือสิ่งของที่เราใช้ร่วมกันในชุมชนของเราเนี่ยให้อยู่ในสภาพที่ดี ให้อยู่ ในสภาพที่น่าใช้แล้วก็สะอาดพร้อมที่จะใช้มันก็ขึ้นอยู่กับคนในชุมชนของเราที่จะช่วยกันดูแลรักษาไม่ปล่อยปละละเลยให้สถานที่นั้นนะคะไม่สะอาดนะคะมีกลิ่นที่ไม่ดีหรืออยู่ในสภาพที่ ผุพังนะคะไม่น่าใช้ใช่ไหมคะเด็กๆนะคะทีนี้ครูตาจะสรุปนะคะว่า สาธารณสมบัติในชุมชนของเรานะคะคือสถานที่หรือสิ่งของที่เราใช้ร่วมกันนะคะ ในเมื่อเรามีสถานที่ที่ใช้ร่วมกันสิ่งของที่เราใช้ร่วมกันเด็กๆก็ต้องรู้จักดูแลรักษาให้อยู่ในสภาพที่สะอาดเรียบร้อยน่าใช้ แล้วเรารักษาดูแลให้อยู่ในสภาพที่สะอาดและน่าใช้สิ่งของและสถานที่ที่เราใช้ร่วมกันก็จะอยู่กับเราตลอดไปใช่ไหมคะเด็กๆวันนี้ ครูตะ ก็จะมีงานให้เด็กๆทำงานนะคะใบงานที่ครูตะแจกไปนะคะเด็กๆก็ ทำต่อได้เลยนะคะ ทำต่อได้เลยนะคะเด็กๆทำถึงหน้าไหนแล้วนะคะ ก็ให้ทำต่อถึงหน้านั้น เสร็จแล้วเด็กๆก็ทำไมคะ ถ่ายรูปนะแล้วก็ ส่งมาให้คุณครูในไลน์กลุ่มเข้าใจไหมคะ นะคะลูกนะคะเด็กๆทำงานใบกิจกรรมถึงหน้าไหนแล้วก็ให้เด็กทำต่อถึงหน้านั้นเลย เสร็จแล้วเด็กๆก็ทำไมคะถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูในไลน์กลุ่ม ในแต่ละห้องของชั้นเรียน นะคะลูก เข้าใจไหมคะ ก่อนจบคุณครูก็มีเพลงมาเพลงหนึ่งคุณครูจะร้องให้เด็กฟัง นะคะ พร้อมหรือยังคะอย่าทิ้งนะจ๊ะอย่าทิ้ง ห้ามทิ้งนะจ๊ะห้ามทิ้ง นะอย่าทิ้งนะจ๊ะอย่าทิ้งมันจะทำให้บ้านเมืองของเราสกปรกนะคะ ครูตั๊กก็ขอจบแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายไว้พบกันใหม่นะคะเด็กๆ